ใครที่มาเที่ยวบางแสนและอยากจะหาพิกัดกินข้าวนั่งชิลๆริมทะเลดูพระอาทิตย์ตกนะทุกคนเลี้ยวมาลองดูร้านนี้ได้เลย จะบอกว่ากับข้าวแต่ละอย่างซีฟู้ดเขาคือสดมากแม่ เขาจะมีโชว์อยู่ในตู้แบบเป็นๆแบบนี้เลยนะฮะถ้าสดกว่านี้คือต้องลงไปกินในทะเลแล้วทุกคน ร้านเขาจะชื่อว่า Chariot นะฮะจะอยู่ที่บางแสนตรงทางขึ้นเขาสามมุกฮะนี่หาง่ายๆ บรรยากาศร้านเขาก็คืออยู่ติดริมทะเลแบบนี้เลย กับข้าวที่เราสั่งมาลองวันนี้นะฮะก็ประมาณ 6-7 อย่าง อย่างตัวนี้น้องแจ่มชอบมากๆ จะเป็นกั้งผัดพริกเกลือฮะไซส์กั้งเขาก็คือมาแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อ ตักกินคู่กับพริกกระเทียมที่เขาใส่มานี่คือโอ้โหยังเด็ด และใครที่ชอบกินเผ็ดๆร้อนๆต้องมาหม้อนี้เลยฮะ จะเป็นแกงเหลืองเนื้อปลาอินทรีแล้วก็ไข่ปลาอินทรีด้วยทุกคน บอกเลยว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือที่สุดแล้ว และอยากให้ดูข้าวผัดปูที่นี่ฮะเขาจะชื่อว่าปูผัดข้าว ที่ร้านเขาบอกว่าเขาจะใส่เป็นเนื้อปูมาแน่นๆ ทั้งกรรเชียงทั้งกล้ามอ่อนแบบนี้ฮะ ตอนกินนี่คือราดพริกน้ำปลาไปหน่อยนี่คืออร่อยมากๆ หรือใครที่ชอบความสดชื่นนะฮะอยากให้สั่งตัวนี้มาลอง จะเป็นลาบกรรเชียงปูใส่มะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน หม้อนี้จะเป็นต้มข่าหมึกไข่ใส่ใบมะขามอ่อนฮะ โอ้โหหมึกไข่ก็คือหมึกไข่จริงๆ จริง ๆ ที่ร้านเขายังมีอีกหลายเมนูเลยนะฮะ ใครที่หาพิกัดกินข้าวนั่งชมพระอาทิตย์ตกชิลๆ ตอนกลางคืนเขาก็มีดนตรีสดเล่นให้ฟังอะไรแบบนี้คือเพลินมาก ใครที่อยากตามมานะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ วันนี้ผมมายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะ bye bye